ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็จะมี ปลาช่อนแปะซะมาละผัดไก่ขาไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่มัสมั่นชูเชียแกงกะเหรี่ยโป๊ะแตกเนี่ย
หมดหรือยังครับเนี่ย เยอะจริงๆเลยครับ
ก็
signature ของร้านนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น จะเอาสายชาร์จนั่น สายเคเบิล สายจูง อันแน่ไม่ใช่ใส่แมว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกัน จะไปเที่ยวกันที่ไหนนะ ไม่ได้อะไรหรอ ไปเรื่องเลย อ่ะไปวิ่งเล่นไป โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนสู่บ้านของผมนั่นเองครับผม ครับคลิปนี้นะครับก็สำหรับคนที่ อยากจะพาน้องแมวไปเที่ยวหรือว่าอยากเลี้ยงน้องแมวแล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง วันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมทุกความรู้และข้อมูลและสถานที่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้นะครับว่าเราจะได้สามารถพาน้องแมวไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างหรือว่าการที่จะเริ่มเลี้ยงแมวเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่า และวันนี้นะครับผมก็อยู่กับน้อง ครุกแซงนั่นเองครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับน้องครุกแซงนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นน้องเหมียวที่จะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปเที่ยวแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับน้องแมวมากขึ้นนั่นเองน้องครุกแซงครับทำไมถึงชื่อครุกแซงหลายๆคนอาจจะสงสัยก็บอกเพิ่มเติมก็ได้นั่นก็คือเป็น พอดีผมชอบเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแล้วก็ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มันมีแมวอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็น แมวของตัวละครหลักของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นก็คือเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองครับก็เลยได้ชื่อครุกแซงมาไว้กับเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็น สายพันธุ์ Scottish Fold นะครับก็จะมีเป็นหูพับนิดนึงแล้วก็จะ อ่องๆหน่อยก็มันเป็นแมวแต่วัยนี้กำลังสนุกสนานนะครับกำลังขี้เล่นอยู่เลยก็ ขอปล่อยน้องไปก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อได้รู้จักกับน้องแมวของผมแล้วนั้นก็ ถ้าถามถึงวิธีการเลี้ยงดูผมก็เลี้ยงในสถานที่ปิดนะครับก็คือเลี้ยงอยู่ข้างบนห้องนั่นเองแล้วก็ได้น้องมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมก็วัยกำลังโตวัยกำลังซนอยู่การเลี้ยงดูก็ไม่ค่อยยากนะครับเพราะว่าเป็นเลี้ยงแมวแต่ว่ามันจะมีจุกจิกจุกจิกนิดหน่อยก็คือต้องในช่วงแรกๆนะก็ต้องพาน้องนะครับไปพบสัตวแพทย์เพื่อไปฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคต่างๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็ฉีดได้ไปประมาณ3เข็มนะครับก็มีอะไรบ้างนะผมก็ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับก็วิธีการเลี้ยงดูอาหารช่วงนี้มัน การเลือกซื้ออาหารเนี่ยมันสำหรับแมวนะครับมันจะมีแบ่งนะครับว่าการเลือกซื้ออาหารนั้นจะเป็นช่วงอายุช่วงไหนแล้วก็ผมจะให้พวกทรีตหรือว่าพวกขนมแมวบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ให้เยอะ ไม่ควรให้เยอะนะครับเพราะว่าขนมแมวนี่ก็มันก็คล้ายๆกับ ขนมเราเลยคือถ้ากินเยอะมันอร่อยแต่ว่า ได้มันก็ได้สารอาหารนะครับแต่ว่ามันจะมีผลเสียเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของโซเดียมนั่นเองสำหรับการกินน้ำของแมวเนี่ยแมวนะครับจะชอบกิน น้ำที่มันเป็นน้ำไหลครับผมมันก็จะมีพวกเป็น เขาว่าน้ำพุแบบให้แมวกินนะครับเดี๋ยวตามรูปนี้นะครับผม รูปนี้ด้วย รูปนี้รูปนี้ ครับผมก็จะเป็นน้ำพุแมวเพราะว่า ด้วยลักษณะนิสัยของแมวนะก็จะกินน้ำที่มันเคลื่อนที่เนาะแมวก็ชอบนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ในหนึ่งวันของแมวเนี่ยถ้ามันถึงช่วงของมันมันจะมีช่วง playtime ของมันครับคือหนึ่งวันของแมวเนี่ยมันจะนอนประมาณโอ้เป็นเกิน10 ชั่วโมงอ่ะคือแบบไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไปทำอะไรคือมันก็จะนอนทั้งวันนั่นเองแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งถ้ามันตื่นขึ้นมานั่นก็คือกินแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนั่นก็คือช่วงการเป็นนักล่าของมันครับคือมันจะสวมบทบาทนักล่าของมันนะครับก็คือมันจะวิ่งไปมาไปมาในห้องผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันอะไรซึ่งเราก็อาจจะมีแบบของเล่นไว้เล่นกับน้องไว้แบบสานสัมพันธ์อะไรกับน้องนะครับผมต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการขับถ่ายของน้องนะครับเรื่องการของการขับถ่ายก็ ถ้าเลี้ยงในที่ปิดนะครับก็มันจะมีพวกกระบะทรายนั่นเองก็อาจจะเป็นกระบะทรายทั้งตั้งแต่ราคาแบบหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยนั่นก็คือถ้าหลักร้อยก็เป็นกระบะธรรมดาแล้วก็เราก็ซื้อทรายแยกเข้ามาแต่ถ้าแบบราคาแบบแพงเวอร์ๆเป็นหลักหมื่นอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัตินั่นเองแบบโอ้ครบครันเลยครับผมก็ ไม่มีปัญญาเหมือนกันมีใครอยากซื้อผมก็ ฝากซื้อหน่อยนะครับ ครับสำหรับ <coughs> ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการเลี้ยงแมวเนาะก็จะเป็นแบบ ควรที่จะหมั่นแปรงขนน้องบ่อยๆครับก็จะมีเป็นแปรงคอยแปรงขันน้องไปเพราะว่าขนน้องเนี่ยจะ ร่วงบ่อยมากถ้าเราไม่ได้แปรงเยอะขึ้น หาที่ขับถ่ายนะครับให้ดีแบบจัดที่ให้ชัดเจนว่าน้องน่ะต้องถ่ายตรงนี้นะให้มันได้เรียนรู้นะว่าที่ขับถ่ายของตัวเองอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะมันจะได้ไม่แบบ เลอะเทอะห้องของเราเนี่ยครับมันจะได้เป็นติดเป็นนิสัยมันก็จะรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยมันจะขับถ่ายตรงไหนนี่สำคัญมากเลยครับก็คือควรมีที่ฝนเล็บให้น้องนะครับผมเพราะว่าแมวเนี่ยมันจะชอบแบบ เป็นนิสัยของแมวอะเนาะก็เราก็ควรมีที่ฝนเล็บมันถ้าเราไม่มีแหละโซฟาเตียงผ้าม่านผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าเราเนี่ย เละแน่นอนครับผม อันนี้สำคัญมากนะครับก็คือ พาไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำเนาะยิ่งถ้าเป็นแมวเด็กอย่างครุกแชงเนี่ยก็ควรไปพบนะครับเพราะว่าอาจจะต้องแบบมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆนั่นเองครับก็พาไปพบบ้างเป็นหรือพบปะสัตวแพทย์เป็นประจำนั่นเองเขาอาจจะได้แบบคอยสังเกตอาการของแมวว่ายังแบบไม่มีติดเห็บติดอะไรแบบนี้ยังแบบสุขภาพดีอยู่ก็จะทำให้เราแบบสบายใจขึ้นเนาะที่น้องแบบไม่ได้ป่วยหรืออะไร แบบนี้นะครับอ่ะเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคลุกแชงด้วยนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตาแป๋วเลย <laughs>
น้องแมวทำอะไรครับ น้องแมว
นะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในร้านแล้วนะครับซึ่งในร้านก็พอได้เข้ามาเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงนะครับความร่มรื่นที่ทางร้านนะครับได้ออกแบบได้จัดสรรรวมถึงกลิ่นอายของธรรมชาติที่อยู่กลางขุนเขาของร้านแห่งนี้นี่เองครับผมร้านแห่งนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตำบลช้างเผือกนะครับเขาเรียกว่าหลังเทคโนตีนดอยครับสามารถกดชื่อร้านแล้วก็เข้ามาตาม GPS หรือตามอะไรได้เลยทางที่มาก็อาจจะดูแบบ adventure นิดนึงนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปซึ่งทางร้านเขาอยากให้ลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับน้องคลุกแชงแล้วนะครับคลุกแชงนี่ก็ สบายใจเฉิบ นะครับผม มาพูดถึงเรื่องของเมนูของทางร้านก็จะมีอาหารพวกเครื่องดื่มพวกขนมหวานแล้วก็ยังมีพวกอาหารจานหลักนะครับที่คอยบริการให้กับลูกค้าที่มาด้วยนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยก็อยู่ที่เรทประมาณ100ไม่ถึง200ครับผมซึ่งเป็นราคาที่ผมว่าถูกนะถ้าได้มาซื้อได้มากินที่นี่เพราะว่ามันคุ้มค่ากับบรรยากาศและเครื่องดื่มมากครับผมตอนนี้ที่ผมสั่งมาครับก็คือเป็น
แดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดา
อิตาเลียนโซดานะครับผม สดชื่นมากเลยครับยังไม่ได้คนเลย
แสบคอ
ครับผม ตอนนี้ครับเมนูอาหารก็อยู่ด้านหน้าของผมแล้ว ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนี้นะครับ นั่นก็คือตัว Honey Toast นั่นเองครับผมซึ่งมีไอศครีม on top นะครับกับวิปครีมอยู่ด้านข้างนั่นเอง คือผมอยากให้คนที่ได้ดูได้สัมผัสกลิ่นมันมากครับ ไม่ว่ากลิ่นมันหอมหอมมากจริงๆครับผม ในวันที่เหี่ยวเฉากับชายโสดและแมวตัวหนึ่งนะครับ เรามาเพิ่มความสดชื่นที่ร้านนี้กันเลยดีกว่าคือร้านลามูคาเฟ่นั่นเองครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็โอ้โหตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับผมต้องขอบอกกันว่าตอนที่ผมอยู่ลานจอดรถเมื่อกี้เนี่ยคือพอก้าวออกรถแบบโอ้โหรู้สึกได้เลยคือแบบร้อนแบบ ไฟแบบจะท่วมตัวอยู่แล้วแบบเหงื่อแบบ เหมือนเล่นน้ำสงกรานต์นะครับผมแต่พอได้เดินเข้ามาที่ประตูทางเข้าร้านอ่ะโอ้โหรู้สึกได้ว่ามันอยู่บนสวรรค์แบบว่าเดินเข้ามาปุ๊บความเย็นที่แบบปะทะบนใบหน้าครับผม มันรู้สึกว่าแบบสดชื่นนี่แหละสิ่งที่ใช่ และร้านนี้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับสำหรับการที่แบบมาเที่ยวพักผ่อนชิลๆหรือ การมารับประทานอาหาร หรือว่าการมาคุยงานหรือการมาพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถมาร้านนี้ได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยครับผม ตอนนี้น้องก็หลับปุ๋ยไปแล้วนะครับผมก็ ว่ากะจะพามาเดินเล่นรอบๆร้านหน่อยแต่ก็ น้องเขาได้ <laughs> ฝันดีฝันดีแล้ว อันนี้มีลูกปิดตัว อยู่รามูคาเฟ่ อ่ะแล้วสังเกตตรงหน้าของผมแล้วก็จะเป็น ข้าวแล้วก็เครื่องดื่มครับของทางร้านซึ่งตกแต่งได้อย่างจัดผมว่าจัดจานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญในร้านนี้ครับที่ผมสังเกตได้ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับ ก็คือเขาบริการได้อย่างแบบดีมากคือแบบดีดีดีกว่าที่ผมเคยไปเจอมาที่ไหนคือเขาใส่ใจแบบลูกค้าใส่ใจทุกคนที่เข้ามาบริการเขาไม่ได้เหมือนมองเราเป็นลูกค้าเหมือนมองเราเป็นลูกของเขาเลยนะครับ แบบดูแลเราดีมากเลยครับผม ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเมนูอาหารบ้างดีกว่า ตอนนี้ที่หน้าผมนั่นก็เป็นสามชั้นทอดพริกเกลือนี่เองครับผมแล้วก็เป็นข้าวนะครับ เป็นมีข้าวสวยข้าวกล้องแล้วก็ข้าวที่ ข้าวอัญชันนะสมัยก็จัดจานได้อย่างสวยงามนั่นเองเดี๋ยวขอเมนูหน่อยครับ ซึ่งเมนูโอ้ดูเมนูเขาครับ เยอะมากเยอะมาก ทุกหน้าครับก็จะมีเรื่องราวหรือรายละเอียดของร้านแล้วก็ signature เมนูนะครับ มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนะครับ signature เมนูนะครับ
ก็ทางร้านครับก็จะมีปลาช่อนแปะซะมาละผัดไก่ ปลาช่อนแปะซะมาละผัดไก่
สุดแล้วอ่ะ
เกาเหลาหมูตุ๋น เฮ้ยปลาช่อน
เนื้อสัตว์มาละผัดไก่ ต้องใส่เค้ก อะไรแช่เหล้าเออปลาอะไรแช่เหล้าวะ ปลาไหลอ่ะ ไม่ใช่ปลาไหล เออปลาไหลแช่เหล้า เกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ก็เป็นเมนูนะ
ไอ้นัทพูดในเมนูมีอะไรบ้าง
เมนูมีอะไรบ้างครับ
ก็ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็จะมี ปลาช่อนแปะซะมาละผัดไก่ขาไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่มัสมั่นชูเชียแกงกะหรี่โป๊ะแตกนะ
หมดหรือยังครับเนี่ย เยอะจริงๆเลยครับ
ก็
signature ของร้านนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอ้จืดแบบจืด ครับตรง พูดถึงครับบริเวณร้านนี้ครับรามูคาเฟ่นะก็จะแบ่งเป็น3โซนนะครับโซนแรกก็จะเป็นโซนของคาเฟ่เลยก็เป็นขายกาแฟขายเป็นโซนคาเฟ่ให้ไปนั่งอ่านหนังสือนั่งอ่าน นั่งทำการบ้านหรืออะไรแบบนี้ก็โซนที่2ก็จะเป็นโซนบริเวณร้านอาหารหรือโซนภายนอกนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ที่ เป็นกลางแจ้งให้ภายนอกที่สามารถนั่งทานข้าวได้อย่างร่มรื่นภายใต้ธรรมชาติอันงดงามที่ทางร้านได้จัดสรรเป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับเป็นผมไม่เชื่อว่าจะมีอยู่ในร้านอาหารเลยก็คือ ถ้าเดินขึ้นไปชั้น2ของบ้านสีเหลืองเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนของรามูซาลอนนี่เองก็คือมีร้านทำผมอยู่ในร้านอาหารนั่นเองครับผมซึ่งผมว่ามันแปลกใหม่มากเลยนะครับ ถ้าจะพูดก็หาว่าพูดแหละครับผมแบบผมไม่คิดไม่ฝันว่าแบบความฝันวัยเด็กของผมจะได้เป็นจริงที่จะได้แบบเจอวงที่ตัวเองชื่นชอบในสถานที่แห่งนี้ครับผม
เฮ้ย วงอะไร
วง ไอน้ำครับผม
ไม่อันนั้นมาไอ้น้ำวงอะไรล่ะ <laughs> กูไม่รู้เลย
เมื่อกี้ผมเห็นชาวต่างชาตินั่งข้างหลังแล้วผมรู้สึกคิดถึงน้องเลย เพราะพอดีว่าน้องผมก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันครับผม
ไทยฝรั่งเหรอ
เหลือน้องผมครึ่งเหลือแต่ครึ่งบนครับครึ่งล่างโดนรถไฟทับ โอ้เมื่อกี้ผมมองไปในคาเฟ่ครับผมแบบ มันนึกถึงเมื่อวานครับที่ผมไปสั่งกาแฟมากินนะครับผม
ทำไมครับ
แบบพอแบบเขาสั่งไปว่าแล้วเขาเสิร์ฟมาผมอึ้งเลยครับผม
มันน่ากินเหรอครับ
คือแบบเขาแบบยกมาแล้วแบบมีแต่ฝุ่นมีแต่หยากใยเต็มไปหมดเลยครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ผมสั่งกาแฟโบราณครับ
พามพาม
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะได้พาน้องคลุกแซงมาเที่ยวในนั่นก็คือสวนสาธารณะหนองบัวหาดใช่ไหม นั่นคือสวนสาธารณะหนองบัวหาดนั่นเองครับผม ซึ่งสวนสาธารณะนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้จักครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพราะว่าสวนสาธารณะนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองของ จังหวัดเชียงใหม่เลยนั่นเองครับผมก็สามารถเดินทางได้อย่างง่ายดายนะครับผมก็ผมว่าน้องคุ้งแซงเนี่ยอยู่ในกระเป๋าคงเบื่อกันมามากแล้วนะครับ ก็จะได้พาน้องคุกแซงเนี่ยออกมาเดินเล่นบ้างนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเอาน้องคุกแซงออกมาเดินเล่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
แล้วเรามาถึงนี่ได้ยังไง
ถ้าออกมาจะวิ่งเล่นไหม จะวิ่งไปไหนปะ อยากออกมาเดินเล่นยังครับอยากมาเดินเล่นยังเอ่ย จะเอาสายชาร์จนั่น สายเคเบิล สายจูง อันแน่ไม่ใช่ใส่แมว แหมตลกได้ตลอดเลยเรา ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำเนาะว่าการเลี้ยงแมวที่ถูกต้องเราได้พูดไว้ถึงตอนต้นคลิปนะครับเป็นยังไง แล้วก็ได้พาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวทั้งหมด 3 สถานที่ด้วยกันหวังว่าทุกท่านนะครับลอง อาจจะไม่ได้ไปแต่ก็จะได้รู้นะครับว่าสถานที่ไหนบ้างนะครับ ที่สามารถพาน้องเหมียวคู่ใจหรือว่าสัตว์เลี้ยงคู่ใจของทุกคนเนี่ยไปสถานที่นั้นๆได้นะครับผมลองให้น้องครับมาเปิดประสบการณ์ใหม่หรือว่า มาลองเที่ยวดูแล้วก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ แต่ก็ถ้าใครไม่สามารถนำมาได้เที่ยวได้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ให้อยู่ดีกินดี แล้วก็คอยเอาใจใส่ให้ความรักมันอย่างสม่ำเสมอนะครับผมคลิปนี้ก็จบกันมาแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรมกันนั่นก็คือ 3 คำถามที่เราจะให้ไว้ท้ายคลิปจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญดูได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย พี่แซงบ๊ายบายแล้ว สวัสดีครับ